สวัสดีครับ มหากรุงพูดถึงความดีของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม พีนี้ก็ 19 แล้วนะครับ อาจารย์เบียร์พูดหยาบจริงหรือ อาจารย์เบียร์พูดเนี่ย ท่านเคยเห็นเขาพูดไหม สาธุจ้า ขอบใจจ้า เนี่ย อย่างเงี้ยหยาบไหมฮะ สาธุจ้า ขอบใจจ้า จ้า สาธุ พูดอย่างเงี้ยหยาบไหมครับ จ้า สวัสดีจ้า พูดอย่างนี้แหละครับหยาบ แต่ก็คนไปจำคำที่ จริงๆ คำอย่างนั้นนะฮะ ที่พูดกูมึง อย่างผมถามว่า เอ้ย เอ้ย ทำไมวะ โอ้ย แกเป็นยังไงต่างๆ นานา คือคุยกันฮะ อย่างคนที่รักกันพี่น้องฮะ เอ้ย เอ็งมันยังไง ไอ้อย่างนั้น ไอ้ฮะ อย่างนั้น อย่างนี้ คือคนจริง นี่คือคนจริงใจครับ เหมือนกับเนี่ยที่คนเข้ามาคอมเมนต์ถามอะไรต่างๆ หรือว่าสนทนานะ สนทนาคือเขาจะมีเสียงถาม แต่ถ้าคอมเมนต์ถามนี่ อันนี้แหละเขาพูดคนเดียว เขาจะใช้โวหารเรียกว่าคำโม ภาษาชาวบ้านนี่แหละฮะ ภาษาชาวบ้าน นั่นก็คือพูดกับกล้อง แต่ว่าถ้าสนทนานี่นะฮะ มีเสียงโต้ตอบกันอย่างนี้เขาจะพูดต่างๆ ดี ก็มีอยู่คลิปหนึ่งเหมือนกัน ไปดูในช่องผมอะ คนดู 100 กว่า ล้านกว่าแล้วนะฮะ ที่เขาถามเรื่องบุญบาปมีไหม เขาบอกเขาไม่นับถือศาสนา อันนั้นเขาก็จะพูด เรียกว่าต้องถึงลูกถึงคนนะ อันนั้นแต่ก็โวหารเขาก็โอเค แต่ว่าถ้าเขาพูดคนมาถามปกติก็จะพูดเพราะมาก จ้า สาธุจ้า สวัสดีจ้า อะไรเงี้ย เขาจะพูดอย่างนี้นะ เนี่ย เรื่องอย่างเงี้ยหยาบใช่ไหมครับ หรือว่าหูไปเลือกแต่ฟังที่ไม่ดี อย่างก็บอกกันนะฮะ สองคนยนต์ตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพราย เรื่องเดียวกัน คำเดียวกันน่ะ เนี่ยที่เขาเลือกจ้า สาธุจ้า อันนี้คือ อันนี้หยาบเลยครับเนี่ย เนี่ย อันนี้เขาพูดอย่างนี้ แต่ที่เขาพูดเอะอะพาโวยต่างๆ เขาก็พูดลีลาของเขาก็มีคำหยาบ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ผมเห็นคนนี้ไม่มีเลยนะฮะ พูดเท็จคือพูดปด ไม่มี คนนี้จะพูดตรงเนี่ย พูดตรง แล้วเขาพูดสูงไว้ก่อน สูงยังไงครับ กราบพระพุทธรูป เขาบอกกราบพระดี ทุกอย่างดี แต่เขาพูดสูงไว้ให้ถึงสาระ กราบให้ถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ คนก็ไปมองเพราะอะไรครับ คนมีปัญญาเฉียบแหลมเขาจะพูดอะไรที่มันหมิ่นเหม่จริงๆ ฮะ คนตีไปทางผิดก็ได้ แล้วแต่เจตนาคนผิด มิจฉาปณิหิตังจิตตัง ปาปิโยนังโตกะเล คือคนตั้งจิตไว้ผิดแล้วมันก็มองอะไรผิดทำผิดไปหมด ถ้าตั้งจิตไว้ถูก สัมมาปณิหิตังจิตตัง เสยโส คือถ้าตั้งจิตไว้ถูก จะทำอะไรก็พูดถูก เนี่ยเขาพูดนะฮะ เขาพูดเพราะนะฮะ และที่สำคัญเขาสาระของเขา สาระนี่คือสำคัญ เพราะฉะนั้น นึกถึงฮะสมัยก่อนครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์เนี่ย เขาใช้ไม้เรียวนะฮะถึงมีเลยอานุภาพไม้เรียวเพลงไม้เรียวยังมีเลย อานุภาพไม้เรียว ถามว่าตีเนี่ยเขาต้องการตีลูกศิษย์ ให้วิบัติ ให้ฉิบหายเลยฮะ ไม่มีฮะ อันช่างหม้อตีหม้อไม่หวังสาร ตีเอางานงามไซมิให้หนาเหมือนอาจารย์ตีศิษย์ให้วิทยามิใช่ว่าจะประหารให้ไปอบาย เหมือนกับคนตีหม้อตีปั่นดินเนี่ยถามต้องการให้พังนะไม่ใช่ตีให้หม้อมันสวยงามเหมือนกันครับ อาจารย์สมัยก่อนใช้ไม่แล้วทุกวันนี้เขาก็ถือเป็นกฎหมายล่ะเดี๋ยวเป็นการทารุณอีกพ่อแม่ก็มันกฎหมายก็ฟ้องเดี๋ยวเกิดครูไปตีขึ้นมาครูก็เสี่ยง หมดหลุดจากอาชีพเหมือนกันก็ไม่ใช่ไม้เรียวไม่ใช่อ่ะเหมือนกันคำพูดนี่ฮะขึงขังเอะปะโวยท่านรู้จัก ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ไหมครับ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ลีลาท่านพูดยังไงฮะ นี่คนจริงอะ ออกท่าทางเลยต่างๆผมเคยถูกตบไปแล้วโอ้โชคดีน้องโชคดีน้องไปขอถ่ายรูปกับท่านเนี่ยคนอย่างเงี้ยคนจริงไหมฮะเอะอะพาโวย ต้องยกให้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษ เอะอะลักษณะอย่างท่านอาจารย์เฉลิมชัยเอกลักษณ์ท่านอย่างนั้นนะฮะผมยกย่อง อาจารย์เบียร์ก็เช่นกันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น อย่างนี้นะฮะมันเป็นลีลาของแต่ละคน แต่ละบอกว่า อาจารย์เนี่ยผมดูทุกคลิปเลยนะ ผมเห็นว่า ได้มากกว่าเสียที่อาจารย์มาพูด ทำให้คนสนใจพุทธศาสนามากขึ้นที่มีสนใจแล้วก็สนใจแก่นมากขึ้นแม้พระคุณท่านก็สนใจ พระคุณท่านมาเห็นว่าโอคารวาสเผยแผ่ธรรมะเราอยู่ในส่วนเป็นทัพหน้านะฮะ อุบาสกอุบาสิกาทับหลัง นี่ทับหลังมา อย่างนี้แล้วโอ้ ทับหน้าท่านก็ศึกษาขมักเขม้นศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอนสวดมนต์ภาวนาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอนท่านก็มุ่งมั่น รักชาติกอบกรณีแน่ไว้ นะครับ รักราชจงจิตน้อมภักดีท่านนา รักศาสตร์กอบบุญตีแน่ไว้รักชาติกอบกรณีแน่ไว้ รักศาสตร์กอบบุญตีสุจริตท่วนเทินนี่ รักสัตว์รักศักดิ์จงจิตให้โลกซองสรรเสริญ รักนะครับอาจารย์เบียร์เนี่ยฮะที่พูด อย่างนี้เนี่ยผมมาดูมาฟัง มีผู้วันนี้เลยนะฮะ ผู้สาวคนหนึ่งร้องไห้มาเลย บอกว่าเวลา มีอะไรกันเนี่ยแฟนชอบถ่ายคลิปไว้แล้วตอนนี้ท้องแล้วด้วย นะแล้วท้องแล้วด้วยเครียดมากเลย อาจารย์ยังบอกวิธีว่าเนี่ยก็ไปบอกแล้วให้เขาลบเลยจะได้รู้รักจริงเนี่ยเคลียร์ผมจะตั้งฉายาว่าอาจารย์เบียร์เคลียร์ใจเลยนะผมตั้งเลยอาจารย์เบียร์เคลียร์ใจ เพราะอะไรครับ เขาไม่ได้พูดเขาพูดให้คนมารักษาศีลเป็นซึ่งเป็นข้อต้นขั้นต่ำเลยนะฮะศีลห้า เนี่ย เมื่อกี้ก็ฟังอีกครับวันนี้เลยนะฮะวันนี้เลย คนหนึ่งเขาเคยนับถือศาสนาอื่นมาแล้วเขาก็มาทิ้ง มานับถือศาสนาพุทธแล้วก็มายิ่งมาฟังอาจารย์เบียร์เขายิ่งเห็นเหตุผลก็โทรมาก็มาถามเรื่อง อะไรต่างๆก็ผมก็ ดึงคนศาสนิกอื่นมาเนี่ย ยิ่งดีด้วยนะครับแกเป็นคนมีบารมีนะพูดแล้วมันสะเทือน <laughs> เรียกว่าสะเทือนสะเทือนเลยทีเดียวแหละ เพราะอะไรครับวาจาเขาเฉียบขาด เขาพูดกล้าพูด กล้าพูดเจตนาเขาดีนะฮะแต่คนอื่นอาจจะมองอยู่เจตนาแต่ละคนก่อนนานาจิตตัง เมื่อพูดตรงๆประเด็นไปแล้ว พูดตรงเลยทีเดียวแหละ เรียกว่า เป็นธรรมทโชผู้มีธรรมเป็นธงหรือว่าผู้มีธงคือธรรม ตั้งธรรมไว้ธงไว้สูงไว้ไม่ดึงธรรมตกมาหาตรงดึงเอาพัฒนาตนไปหาธรรม พูดแก่นไว้ก่อน เหมือนกับเขาบอกกราบเบญจางคประดิษฐ์ใช่ไหมฮะ ลักษณะกราบเบญจางคืออะไร ตั้งไว้แห่งองค์ห้าเวลากราบเข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่งพื้นถึงพื้นแต่ทุกวันนี้อย่างผมเนี่ยฮะพุงก็ติดแล้วเวลาผมกราบผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะถามว่ากราบพระไหมก็ถือว่ากราบเหมือนกัน แต่เราตั้งไว้ตรงนี้แต่ทำได้อย่างนั้นอ่ะดีแต่ว่าจริงกราบแล้วมันติดพุงอะฮะ แต่ถามว่ากราบไหมก็คือกราบพระกราบเราตั้งไว้สูงๆอ่ะดีที่สุดเราเดินไม่ได้ หลวงพ่อพระคุณท่านหลวงผมเคารพ เกิดมาเขาบอกให้ตั้งปรารถนานิพพานไว้ก่อนเลย มันเราไม่ถึงนิพพานเราอาจจะมาถึงอนาคามีสกทามีหรือว่าพระโสดาบันอริยบุคคลอาจารย์เบียร์แกสอนธรรมนี่อย่างฮะ แกสอนให้คนไม่ไปอบายภูมินะครับ มีคนมาบอกอาจารย์เบียร์พูดอย่างเนี้ย ทำให้คนไม่เคารพพระสงฆ์ใช่ไหม เขาบอกเขาพูดเขาพาไปกราบพระสงฆ์พระดีด้วย แล้วเขาบอกเลยพระองค์ยังตรัสเลยวิจยะทานังทาตัพพังสุขตัปปสัทถัง การเลือกให้พระสุคตเจ้าสมเด็จพระองค์สมเด็จพระสุคตเจ้าคือพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ มันก็เลือกนาฮะเราจะเอาปลูกข้าว เราจะไปปลูกในนาไม่ดีมันจะได้ผลหรือ เราก็ต้องเลือกนาดีๆเหมือนกันอาจารย์เบียร์แกสอนตรงนะผมไม่เห็นว่าแกจะผิดพลาดตรงไหนนะ แต่เป็นเอกลักษณ์ของเอกบุรุษอาจารย์เบียร์ผมว่าเจตนาดี แต่ผมก็สังเวชสลดใจนะฮะ คนที่เข้าใจผิดมันจะมีคนสามประเภทนะ คนที่ เข้าใจหวังดีจริงๆแต่อาจจะเข้าใจผิดแต่ถ้าฟังบ่อยๆก็จะรู้ผมก็ชื่นชมมันนี่คนประเภทที่สอง คือคนที่ เรียกว่าไม่สนใจเลยนะฮะไม่สนใจเลยตั้งท่าที่ว่าจะว่าเขาผิดเลยโดยไม่เห็นเหตุผลอะคือไม่ถูกใจอะไม่จุกใจกูไม่เชื่อไม่ฟังละมาขัดผลประโยชน์กูไม่เชื่อแล้วก็ต้องผิดต้องเอาให้มันจมให้มันเหยียบไปเลยทีเดียว อันนี้ถือว่าอกุศลแต่คนหวังดีถือว่าอันนั้นนะอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขาเห็น อาจารย์พูดให้เขารักษาศีลได้ พูดให้เขาฝึกสติสมาธิอาจารย์เบียร์พูดให้เขา ได้ ภาวนา ได้ปัญญา ได้ปัญญา ทั้งโลกิริยะปัญญา ปัญญาเรื่องผัวเมียเนี่ยคนอกหักก็มาโทรหาแกอ้าวคนที่อะไรอีกอะเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านเป็นไรไหม แต่โบราณก็ถือคนก็ถือโอ้กูมันถูกกันเดี๋ยวจะอายุสั้น ก็ดีมีไฟฟ้าใช้เขาก็เก็ตเลยคนนั้นหายกลัวเลย คนนั้นกลัวมากเลยจะเอาไฟฟ้าย้ายจะย้ายไฟฟ้าด้วยซ้ำเสาไฟฟ้าเนี่ย ไอ้หายนะคนที่เขาเคยกลัวขาดหรืองมงายล้มเหลวเข้ามาได้ฟังใจมันก็เกิดความกล้าและแกสอนแกพัฒนามาที่ตัวเองอันนี้ตรงกับพระพุทธคือว่า พระพุทธศาสนามีลักษณะกรรมวาทีนะคือมีวัฏว่ากรรมคือการกระทำเน้นการกระทำ เราจะดีเหมือนกับเราจะอิ่มอ่ะให้คนอื่นกินข้าวให้ผู้ฟังกินข้าวแทนผมผมอิ่มไหมล่ะ ผมไม่มองเห็นพวกยังเสงือแต่จะกินตามอีกผมต้องกินเองครับนะเหมือนกันครับ เรานะ อาจารย์เบียร์พูดแล้วสุดท้ายให้วกกลับมาหาตัวเองว่าต้องแก้ที่ตัวเองอันนี้ถูกต้องอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งวิภัชวาที พุทธมีวัฏวะจำแนกอันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นอกุศล อันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาปอันนี้ความดีอันนี้ความชั่วแยกแยะอาจารย์ก็พูดอย่างนั้นอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอาจจะพูดถึงพระส่วนตัวผมว่าพระดีหมด แต่ก็มีสมมุติสงฆ์มีอริยสงฆ์ใช่ไหมฮะอาจารย์เบียร์ก็เลือกพระตรงอริยะต้องกราบพระดีต้องเลือกแกเลือกหมดเขายังบอกเลยฮะไปอุดหนุนถ้าเขาทำไม่ดีมันก็บาปมันก็ต้องเลือกคนดีเลือกอะไรเนี่ย แต่ข้อเทิดทูนกราบพระพุทธพระธรรมสุดสูงสุดสุดยอดเลยคนนี้นะเวลาคุยกับพระคุณท่านนี่นะฮะ คุยแบบนี่เลยครับ ยกมือขอรับขอรับ เนี่ยคำเนี่ยหยาบเหรอครับเนี่ยอาจารย์เบียร์หยาบนะครับอย่างเงี้ยจ้าสาธุจ้าเนี่ยอย่างเงี้ยหยาบเหรอครับ หรืออะไรไปเป่า มนให้มืดมนอนธการเอาให้หูฟังในสิ่งที่ไม่ดีฮะ เขาพูดดีพูดจ่าพูดครับอย่างเงี้ยอย่างนี้แหละครับมันอยู่ที่คนมอง นะครับมันอยู่ที่คนมองตอนนั้นผมบอกว่าเขาพูดอะไรก็แล้วแต่เขารู้ตัวเองเลยว่าจิตเขาอะปรารถนาดีเขาพูดเลยนะ คนนี้เนี่ยถ้าผมจะบอกเดี๋ยวหาว่าผมอวยเกินไปอีก คนนี้ลักษณะแต่เขาบอกแล้วเขาปรารถนานิพพาน ก็ถือว่าปรารถนาอริยบุคคลซึ่งมีพระโสดาบันเป็นเบื้องต้นพระอรหันต์เป็นที่สุดแต่ทำไมพระ ปรารถนาอริยบุคคลก็เป็นโพธิสัตว์นะคือต้องบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี นี่เขา ที่เขาเน้นหนักเลยปัญญาบารมี มองไม่ผิดคิดไม่พลาดคาดไม่พลั้งหวังไม่เหลวสัจจะบารมีเน้นความจริงเอาไว้ก่อนตามพุทธพจน์ คนก็มาโยงอีก เขาศึกษาไม่ถูกต้องอันนี้แหละฮะถ้าถามหน่อยฮะท่านเป็น ผู้เจ้าของโรงเรียนท่านเลือก คนนี้จบด็อกเตอร์นะอีกคนหนึ่งจบปริญญาตรี แต่ด็อกเตอร์สอนไม่รู้เรื่องเลย กับแล้วเงินเดือนก็แพงกว่าด้วยอ่ะกับคนจบปริญญาตรีแบบสอนดี อุ้ยคนเข้ามาโรงเรียนเยอะอยากจะเรียนกับคนนี้ถามท่านจะเลือกด็อกเตอร์หรือปริญญาตรี ด็อกเตอร์สอนบางคนไม่รู้เลยอ่ะกับ อันนี้สมมุติฮะกับคนปริญญาตรีเนี่ยโอ้โหคน นับถือจริงๆพูดดีอะไรต่างๆเขาก็เลือกคนที่สอนให้คนเข้าใจเหมือนกันอาจารย์เบียร์ผมว่าถ้าปีหน้าแกบวชแกเรียนแกศึกษาพระบาลีแน่นอน แกต้องเรียนบาลีเรียนนักธรรมแกจะกว้างกว่านี้อีก แต่แกบอกว่า5 ปีเนี่ยนะฮะ แกจะไม่สอนเกลือถือนิสัยในครูบาชาอาจารย์ พ้น5 พรรษาไปพ้น5 ปีไปแล้วเป็นนิสัยมุตตกะคือพ้นนิสัย ตอนนั้นแหละแต่ตอนนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของครูบาอาจารย์นี่อันนี้เขาต้องบอกว่า เขาอาจจะศึกษานักธรรมบาลีต่อไปให้สูงกว่านี้ แต่ณขณะนี้ถือว่าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยจะไปบรรยายที่เชียงใหม่หลายที่เลยนะขึ้นเครื่องมาเลยแต่เช้าตี 4นะเนี่ยผมฟังผมก็ตามติด แล้วผมว่าตามติดผมก็อดไม่ได้ อ่ะอันนี้ผมตั้งเจตนาเป็นกุศลผมพูดเนี่ยนะครับ ผมไม่พูดให้ตัวเองเป็นอกุศลผมไม่พูดให้ตัวเองเป็นกิเลส ผมต้องพูดให้ตัวเองผ่องใสเป็นการสร้างบารมีเป็นการสร้างบุญ ผมปรารถนาดีแต่ผมบอกว่าลีลาผมอย่างนี้นะฮะถ้าผมพูดเนิบๆแต่ต่างๆเหมือนที่ผมเคยพูดไปดูคลิปเก่าๆผมเลยนะ แหมผมก็นั่งพูดได้เหมือนกันตอนนั้น แต่ว่า ผมดูแล้วมัน ก็ไม่มีคนสนใจอะฮะผมก็เลยต้องมาพูดอย่างนี้แต่ความจริงให้ท่านถือสาระเอาไว้ว่า ธรรมใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชาขึ้นชื่อว่าวิชาควรศึกษาทุกอย่างไปศึกษาให้เข้าใจเป็นคุณเครื่องเรืองปัญญาแต่ว่าอย่าพึงใช้ทุกอย่างไปที่ศึกษาเหตุผลและเวลาเป็นปัญหาให้จำนนจะใช้วิชาใดจงใส่ใจในเหตุผลธรรมใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชาอาจารย์เบียร์ถึงแกจะเรียนพุทธธรรมไม่มีดีกรีละ ไม่มากไม่สูง ไม่รู้นักธรรมตรีก็ได้หรือเปล่านักธรรมศึกษาตรีเนี่ยฮะ แต่มีธรรมฉันทะพูด ให้คน สนใจทานศีลภาวนา บุญกิริยวัตถุนะฮะพูดให้คนสนใจ เบญจศีลศีลห้า กุศลกรรมบท10อันนี้ก็ถือว่าน่าอนุโมทนาแล้วสำหรับคนที่เขามีความรู้ขนาดนี้ แต่เขาต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองให้สูงกว่านี้ซึ่งเขาจะยกจากหีนเพศคือคฤหัสถ์เนี่ยไปอุดมเพศคือเพศสูงสุดนั่นคือบรรพชิตในปีหน้า ผมก็รออนุโมทนาตอนนี้ก็อนุโมทนาอยู่เรื่อยๆนะฮะ แต่บางท่านบางคนอาจจะคิดรอสมน้ำหน้าหรือว่ารอดูแต่ผมเชื่อคนนี้ ใจเขาเนี่ย ไม่ถอยกลับเพราะอะไรเขาไม่มีพูดเท็จส่อเสียดไม่มีส่อเสียดคืออะไรเอาคนคนนี้มายุให้แตกไม่มีพูดคำหยาบพูดคำหยาบอันนี้ถึงบอกเนี่ยเขาพูดจริงใจฮะ ไม่ใช่ด่า ไม่พูดโดยไร้เหตุผล เพราะพูดพาดพิงถึงเขา เขาก็พูดโต้ตอบ แต่จริงๆ เขาพูดเพราะ จะสาธุจะนี่หยาบใช่ไหม ไม่หยาบ พูดเพ้อเจ้อไม่มีเลยคนนี้ พูดจริง จนกระทั่งเพื่อนเก่าเขาถึงบอก เออ สงสาร ความจริงแหละ เอาภูมิอย่างคนธรรมดามาพิจารณากับภูมิของคนสร้างบารมีไม่ได้ อาจารย์เบียร์แกสร้างบารมี แกมีความสุขของแกนะ อย่างน้อยก็สมาธิสุข สุขอันเกิดจากสมาธิ ปีติสุข สุขอันเกิดจากปีติ แล้วก็ที่สำคัญ สุโข ปัญญาปฏิลาโภสุโข การได้ปัญญานำความสุขมาให้ เขามีความสุขจากการได้ปัญญา พูดปัญญา ให้ปัญญาคน เพราะฉะนั้นสิ่งสุดสามารถใช้ญาณตรอง อย่าด่วนว่าล้วนผองผิดแร้ บางอย่างใช่วิสัยของเรายังถึงนา อย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ฉงน สวัสดีครับ